สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้า Super Speed นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัว Hino นะฮะเดี๋ยวไปดูในรถกันครับ ครับด้านในนะครับแพ็กเกจเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราแกะดูด้านในนะครับ ครับหลังจากที่เราแกะแพ็กเกจแล้วนะครับตัวกล่องก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับมีปลั๊ก แบบนี้นะครับตัวปลั๊กนะครับ ที่เราจะต่อนะครับนี่เป็นขาคันเร่งที่เราเหยียบใช่ไหมฮะครับปลั๊กจะอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ ครับหลังจากที่เราเสียบเสร็จนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับปลั๊กสีเทาเสียบเข้าตรงขาคันเร่งนะครับแล้วก็ปลั๊กตัวสีดำนะครับเสียบกลับมาที่ปลั๊กตัวเดิมแบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับขั้นตอนนี้นะครับใช้เวลาแค่1นาทีเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวไปลองใช้งานกันครับ เดี๋ยวเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับสตาร์ทเครื่องนะครับไฟเครื่องไม่โชว์นะครับ เมื่อเราเริ่มใช้กล่องนะครับตัวกล่องจะแสดง สัญลักษณ์เป็นตัว A แบบนี้มานะครับก็คืออยู่ในโหมด AI นะครับผมคันเร่งไฟฟ้าอัจฉริยะนะครับปรับความแรงแบบอัตโนมัตินะครับโหมดนี้เป็นโหมดใหม่นะครับ ตัวกล่องนะครับจะมีAI Mode Sport Mode Eco Mode นะครับกด1ครั้งแบบนี้นะครับไฟสีเขียวจะขึ้นนะครับก็จะเป็น Eco Mode นะครับปรับความแรงได้9ระดับนะฮะ กด step ด้านล่างนะครับ ถ้าเรากดโหมดอีก1ครั้งนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปที่ Sport Mode นะครับตัวนี้ก็ปรับได้9ระดับนะครับ ชอบแบบไหนปรับได้เลยนะครับ Eco ก็สำหรับคนที่วิ่งทางไกลนะครับเน้น rate น้ำมันนะครับส่วน Sport Mode นะครับใครไม่มี rate น้ำมันนะครับเน้นแรงก็ Sport Mode ได้เลยนะครับแต่ผมแนะนำนะครับ AI Mode นะครับโหมดใหม่ของเรานะครับก็คือปรับให้โดยอัตโนมัตินะครับ จะขับในเมืองก็ได้นะครับอาจจะขับทางไกลก็ได้นะครับอันนี้ปรับได้อัตโนมัตินะครับส่วนตัวกล่องนะครับยังมาพร้อมกับโหมดเดินหอบปิดควันกันขโมยนะครับโหมดที่เหลือนี้ครับผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับใครอยากได้วิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมเอาลิงก์มาแปะไว้ให้นะครับเพื่อนๆสามารถดูได้ตามลิงก์นี้เลยนะครับผม ส่วนใครสงสัยนะครับรถรุ่นไหนปีไหนนะครับทักเข้ามาได้นะครับ โอเคครับตอนนี้มา test ใช้งานกันนะครับกับโหมด AI นะครับผม กับ Hino นะครับ Victor 500 นะครับ รถวิ่งด่วนนะครับ EFS ด่วนพิเศษนะครับ รถวิ่งกรุงเทพนะครับ มา3จังหวัดนะฮะ เป็นไงบ้างครับพี่รอบเครื่อง
ดีกว่าเดิม
ตัวนี้เป็นโหมด AI นะครับปรับความแรงแบบอัตโนมัตินะครับผม รถมันจะไม่กระเด้านะครับถ้าเปรียบเทียบกับโหมดสปอร์ตนะครับเบอร์แรงๆนะครับถ้าเราเลือกเบอร์แรงไว้นะครับในกรณีที่เราทำความเร็วช้าลงอย่างนี้ฮะแล้วเราแตะคันเร่งไปนะครับรถมันอาจจะพุ่งนะครับ control ยากนะครับ แต่ส่วน AI นะครับเขาจะปรับลงมาให้เรานะครับ เมื่อเรากดคันเร่งลึกลงไปแล้วนะครับ ตัวกล่องก็จะรับรู้แล้วว่าเราต้องการความแรงเพิ่มนะครับเขาจะปรับความแรงให้เรานะครับเป็นเบอร์สูงๆนั่นเองนะครับผม
รอบไม่หล่นอ่ะเวลาขึ้นเนิน
พี่เขาบอกว่ารอบไม่ร่วงนะครับขึ้นเนินนะครับรอบมันจะมาแบบส่งมาแบบว่าต่อเนื่องนะครับ คันนี้รถวิ่งอยู่ประมาณ105นะครับเพราะว่ารถเป็นรถวิ่งด่วนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกันนะครับ เรา test รถโล่งนะครับรถโล่งมากนะครับ โอเคเดี๋ยวอัดขึ้นเนินนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผม ดูรอบเครื่องนะครับ
มันออกตัวดีกว่าเดิมอยู่พี่ ในความรู้สึกนะ
ครับผมออกตัวดีแน่นอนครับผมเห็นผลชัดเจนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทดลองอีกรอบนะครับผม ยูเทิร์นนะครับออกตัวนะครับผม Hino นะครับวิกเตอร์500นะครับผม ก็ลองใช้งานกล่องคันเร่งไฟฟ้า Super Speed นะครับกับ AI Mode นะฮะ เป็นไงบ้างครับพี่ออกตัว
ตามตีนเลยพี่
โอเคครับออกตัวตามตีนนะครับพี่เขาแจ้งนะฮะ เมื่อสักครู่นะครับเรา test ไปแล้วนะฮะ1ยูเทิร์นนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะ เข้านำรถไปเก็บแล้วนะครับ ใส่แล้วนะครับการขับขี่ขึ้นเนินนะครับรอบจะไม่ตกนะครับการต่อเกียร์จะ smooth ขึ้นนะครับผม ตอนนี้ถึงเป้าหมายเราแล้วนะครับผมต้องขอบคุณพี่ เจ้าของรถด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ